เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตตารางการจ่ายเงินกลุ่มเปราะบางประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะ ซึ่งก็จะมีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ และเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ โอนเข้าบัญชี สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ขอบคุณข้อมูลค่ะจาก Facebook นครินทร์กลิ่นซ้อนนะคะ โดยได้อัปเดตว่ากรมบัญชีกลางจะดำเนินการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการและเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันอังคารที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ โดยการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของผู้มีสิทธิ์ หรือผู้รับมอบอำนาจ หรือผู้ดูแลคนพิการ และผู้ปกครองเด็กแรกเกิดนะคะ ดังรายละเอียด ไปเริ่มกันที่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ในอัตราโอนจ่ายแบบขั้นบันได อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี อัตรา หกร้อย บาทต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี อัตรา เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี อัตรา แปดร้อย บาทต่อเดือน อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป อัตรา หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ เบี้ยความพิการเดือนละ แปดร้อย และ หนึ่งพัน บาทนะคะ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาท อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจะได้รับเดือนละ แปดร้อย บาท และท้ายสุดเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเดือนละ หกร้อย บาท จนอายุครบ หก ปีบริบูรณ์นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมบัญชีกลางนะคะ call center ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ หมายเลขโทรศัพท์กลางนะคะ จะเป็น ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แอดจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ และกลุ่มที่จะได้รับการโอนสูงสุดในเดือนมกราคมในวันที่ สิบ มกราคมนี้นะคะ ก็คือกลุ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับการโอนสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ อัปเดตตารางโอนเงินสำหรับกลุ่มเปราะบางประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด สิบ มกราคมนี้โอนเข้าบัญชีนะคะ